พระวันธรรมัสสวนะ วันขึ้นแปดค่ำเดือนสิบ เวลาก็เร็วโยมเอ้ยนะเข้าพรรษามาจะ อืมอีกไม่นานก็จะออกพรรษา <coughs> ปีนี้ก็ ดีใจเนาะเห็นญาติโยมมาประพฤติปฏิบัติธรรมจำศีลกัน ก็ไม่น้อยเด้ปีนี้ นะเหมือนกับ มันอัดอั้นมานาน นะพอได้มีโอกาสก็ได้มาร่วมกันประพฤติปฏิบัติธรรมจำศีลอีกในช่วงปี ที่มีโควิดเบาบางลงไป หรือไม่รู้เหมือนกันแหละแต่ว่าก็เราอยู่กับมันได้ นะ พุทธเจ้าสอนว่าเราอยู่กับทุกข์นั่นแหละ เพียงแต่ว่าคนจะมีปัญญาพิจารณาเห็นทุกข์ มากน้อยแตกต่างกันนะ คนมีปัญญายิ่งเห็นเขาก็ยิ่งเบื่อเด้โยม เบื่อทุกข์ เมื่อเบื่อเขาก็คิดจะหาทางออกจากทุกข์ แต่ว่าคนมีปัญญาน้อยมีแต่จะไปเพิ่มเอาทุกข์นะซึ่งมันทุกข์อยู่แล้วแหละ เพิ่มเอาอันนั้นอันนี้ พอได้ทุกข์ขึ้นมา ก็ยังไม่รู้ว่านั่นแหละเป็นเหตุให้ทุกข์ ร้องไห้น้ำตาไหลนู่นแหละจึงจะรู้จักว่ามันเป็นทุกข์ แต่ไม่ยอมไปสาวหาเหตุของมันนะ อาตมาเห็นโยมมาหานะมาก็นั่งร้องไห้มีคือกันโยมนะ <laughs> นั่งร้องไห้ นั่งร้องไห้เพราะอะไรเพราะลูกเพราะครอบเพราะครัวนั่นนะเพราะที่มันมีนั่นแหละ มีแล้วก็เป็นทุกข์กับมัน ดังนั้นเรามาประพฤติปฏิบัติธรรมจำศีล อย่างน้อยโยมก็ได้มารักษาศีลอุโบสถ ได้มาถวายทาน ตั้งอกตั้งใจความดีเหล่านี้แหละที่จะเป็นที่พึ่งของเราโยมนะ คนเราเมื่อมีชีวิตอยู่ นะถ้าไม่สะสมความดี มันก็ไม่มีสิ่งที่จะต่อยอดในชีวิตของเรามีความสุขได้ นะเมื่อตายไปแล้วนี่ อันนี้ช่วยไม่ได้นะ จะไปทำบุญตอนตายก็ไม่ได้ ดังนั้นวัดของเรานะเป็นสถานที่ประพฤติปฏิบัติธรรม ปีนี้ก็ให้ครูบาท่านทำเกี่ยวกับการเผยแผ่นิดนึงนะโยมก็จะได้เห็น อาตมาเองก็ไม่ใช่เพื่อว่าจะเอาให้มันเป็นชื่อเสียงโด่งดังอะไรนะ แต่เห็นว่ามันเป็นประโยชน์นะญาติโยมก็มาประพฤติปฏิบัติธรรมจำศีลกันไม่น้อย นะเราทำดูแล้วมันออกมาเป็นภาพที่ เป็นบุญเป็นกุศล จะมาเออน่า น่าเป็นประโยชน์นะก็เลยให้พระท่านทำท่านก็มีความรู้ด้วย อันนี้เรามาระลึกถึงว่าเราได้มาประพฤติปฏิบัติธรรมอะไรเราก็จะไปดูตรงนั้นแหละโยม โยมคนไหนมีโทรศัพท์ก็จะย้อนไปดูนะ เออก็จะได้มีความรู้สึกว่าเออนี่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เราได้มาประพฤติปฏิบัติธรรมจำศีลที่วัดป่าสมพวงเนาะนะได้มาทำวัดร่วมกับหมู่กับเพื่อนกับญาติโยมพี่น้องทั้งหลาย กับครูบาอาจารย์ที่เราเคารพศรัทธา อันนี้ใจเราก็เป็นบุญนะเห็นเมื่อไรใจก็เป็นบุญ แต่สมัยก่อนเราไม่มีสิ่งเหล่านี้เราก็ได้แต่จดจำเอามันก็ภาพเหล่านั้นก็เลือนรางหายไป นะแต่ถ้าเป็นภาพที่เราดูได้มันก็จะมีความรู้สึกได้ดูย้อนมาอะไรก็ เออก็มีกำลังใจ ฉะนั้นเวลาเราจะเป็นทุกข์อะไรก็ตามโยมนะเมื่อมันเกิดขึ้นมานะจะทุกข์ทางร่างกาย ก็ตาม นะ ก็ได้อาศัยปฏิปัญญาได้ยินได้ฟังนะ หรือจะมีความทุกข์ทางจิตใจ เพราะอำนาจความ ที่มันบีบหัวใจเรานั่นแหละนะ สิ่งที่เรามันทุกข์อยู่นี่ก็คือปัญหาที่มันเกิดขึ้น นะในชีวิตประจำวันของเราในครอบครัว เมื่อมันเกิดขึ้นมาถ้าไม่มีปัญญา ก็จะเป็นทุกข์มากนะถ้ามี โอกาสได้ยินได้ฟังเออก็จะคิดว่าเอออะไรก็ที่ท่านว่าแหละเนาะมันก็ไม่ใช่ของเราอย่างแท้จริงหรอกนะก็เป็นของที่ใช้กันชั่วคราวนะ เออเรามาก็มามือเปล่านะออกจากท้องแม่มา จะเป็นผู้หญิงผู้ชายมาก็ไม่มีอะไรติดมาดอกโยมนะ ออกจากท้องแม่มากับมือเปล่ากันทุกคน ที่มันมีมานี่ก็เพราะว่าอาศัย ที่ดีก็คือกรรมดีนะที่ไม่ดีก็คือกรรมชั่วแหละที่ติดตามเราให้ผลอยู่ในปัจจุบัน และอีกสำคัญก็คือที่เราทำณปัจจุบันนี้ด้วย นะมันจะเปลี่ยน มันจะเปลี่ยนเหตุเปลี่ยนผลของมันก็เพราะชาติปัจจุบันนี้ด้วย นะ เอ่อเหมือนพระ อะไรนะที่ องคุลิมาน องคุลิมานท่านก็ฆ่าคนมาหมาดๆเด็นะฆ่าจนไม่รู้กี่ศพ แต่ได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์นะก็เพราะว่ากรรมในปัจจุบัน นะนี่เขาเรียกว่ากรรมปัจจุบันเปลี่ยนภพเปลี่ยนเปลี่ยนจิตได้ นะ เราเหมือนกันญาติโยมเข้ามาประพฤติปฏิบัติธรรมจำศีล นะ อย่าเห็นว่าการ การเข้าวัดนี่เป็นเรื่องของคนแก่นะเป็นคนเฒ่าคนแก่ ไม่ใช่แล้วแหละเดี๋ยวนี้นะคนเข้าวัดฟังธรรมจำศีลโยมก็ดูนี่ตั้งแต่น้อยๆนายน้อยก็มา หรือแต่วัยที่วัยรุ่น วัยที่ยังไม่ ชรานะก็มีศรัทธาเข้ามานะ ฉะนั้นคนได้ยินได้ฟังจะเข้าใจเรื่องของบุญของกุศลของความดีนะมาประพฤติปฏิบัติธรรมจำศีล โอ้มันมีอานิสงส์อย่างนี้เนาะนะมันมีผลอย่างนี้เนาะเราก็ได้ศึกษาได้ยินได้ฟังมันก็จะเพิ่ม เพิ่มก็เรียกว่าเหมือนเราปรารถนาอยากได้เงินได้ทองแล้วก็ทำการทำงาน เงินทองก็มาจากที่เราขยันทำมาหากินนั่นแหละ บุญกุศลเหมือนกันจะอยู่เฉยๆมันก็ไม่เกิดหรอก ก็มาอย่างนี้แหละมาประพฤติปฏิบัติตั้งสมาธิเจริญภาวนา ไหว้พระสวดมนต์ร่วมกันนะ รักษาศีลอุโบสถนะ เหตุของการที่เราเข้ามารักษาศีลอุโบสถนั่นแหละมันจึงจะเป็นผลนะให้เรา นะไม่ว่าภพนี้ก็ดีในภพชาติต่อๆไปก็ดี อันนี้จะเป็นประโยชน์สูงสุดฉะนั้นเราทำเองเราก็จะเป็นผู้เห็นประโยชน์เองจริงๆนะ มีโยมคนหนึ่งเหมือนกันมามาพูดเรื่องภาวนา นะ มาพูดเรื่องภาวนา จิตใจภาวนาเอออาตมาก็ยังเพิ่งได้ยินวันเรามีคนภาวนาเหมือนกันเนาะ สงสัยเรื่อง จิตใจทำไมมันไม่ก้าวหน้าแต่ก่อนมันเคยภาวนาดีมากนะจิตเป็นสุขเกิดปีติเกิดความสุขเกิดความสงบอย่างดี ช่วงหลังมาทำไมจิตใจผมเป็นอย่างนี้วะ ก็นั่งสนทนาธรรมกันนี่เนี่ยโยมยังว่าเออคนเรา ถ้าเขาปฏิบัติเนี่ย เขาจะเล่าเรื่องภาคปฏิบัติผลจากการปฏิบัติให้ฟัง อาตมาถึงบอกว่าคนภาวนาเนี่ยมันมีกึ่งหนึ่งโยมเหมือนคนบ้านะถ้าไปคุยกับคนไม่รู้เรื่องเขาก็ไม่รู้เรื่องเขาว่าเราบ้า แต่ถ้าคนภาวนาครูบาอาจารย์จะรู้สภาวะจิตจะรู้อาการของจิตนะสภาพจิตที่เกิดจากภาคปฏิบัติมันมันคล้ายๆคนบ้าเบื้องต้น เวลามันสุขมันก็สุขจนเตลิดเหมือนกันนะ แต่เวลามันทุกข์เนี่ยมันทุกข์จริงๆคือกันนะจิตนี่มันเป็นอย่างนี้จริงๆ แต่ในภาคปฏิบัติเวลาจิตมัน มันได้ความสุขนี่มันก็อยากเล่าอยู่ดอก แต่เวลามันทุกข์มามันไม่อยากทนเดี๋ยวทีนี้มันก็อยากอดอยากทน ทำยังไงมันจะหายทำยังไงมันจะหาย เป็นมาเป็นปีบางคนนะสภาพจิตตัวนี้ แต่อาตมาก็สอนว่าโยมเคยภาวนากรรมฐานแบบไหนก็อย่าทิ้งตัวเดิมนะให้ภาวนาตัวเดิม นะดู ให้มีสติมากขึ้นนะ ธรรมชาติอาการของความรู้สึกนี้ มันจะมีทั้งสองแบบนะจะให้สุขบ้างให้ทุกข์บ้าง เหมือนเราเดินทางนี่แหละนะเดินทางมันจะมันจะเดินได้ ทางสะดวกนะมันก็จะต้องมีอุปสรรคบ้าง นะอุปสรรคหรือว่าปัญหาที่เกิดจากภาคภาวนา จะสอนให้คนนั้นมีปัญญา พออาการเหล่านี้เปลี่ยนปั๊บมันก็จะเป็นจิตที่มี อ่า จิตจะเปลี่ยนไปอีกคือกันจิตก็จะเข้าใจจะเห็นสภาวะเปลี่ยนไปอีก คือคนมีปัญญาก็จะอาศัย เนี่ยตัวรู้นะรู้จักที่ภาคตัวเองปฏิบัตินะจะจึงเป็นคำตอบที่แท้จริงเลย เเหมือนโยมมาประพฤติปฏิบัติธรรมจำศีลนี่แหละ นะเรามานั่งสมาธิมาก็ใจดีนะโยมมานั่งอย่างนี้ก็ใจดี พอถึงวันพระคิดก็อยากมานะอยากมาทำบุญที่ที่นี่เนาะอยากมาไหว้พระเนาะ อยากมาร่วมประพฤติปฏิบัติธรรมกับเขาเนาะนะหรือโยมคนไหนไม่สะดวกจะมาจำศีลก็มาทำบุญให้ทาน ถวายอะไรต่างๆที่เราพอจะให้ทานได้ นะใจเราก็ดีนะก็เป็นการให้ทานทำบุญความดี ฉะนั้นอาตมาก็เห็นว่าเป็นประโยชน์นั่นแหละนะดีใจด้วยญาติโยมที่เข้ามานะรักษาศีลอุโบสถประพฤติปฏิบัติธรรม มันก็หายากขึ้นคือกันนะโยมนะที่จะมีสถานที่อย่างนี้เนี่ยนะต้นมงต้นไม้มันก็ ถือว่าสมัยก่อนโยมเข้ามาเห็นไหมเนี่ย โยมครูนี่สมัยก่อนขับรถเข้ามาเป็นต้นเพชรแกยังไม่กล้าขับเข้ามาเลย <laughs> แกกลัวรถแกลายมันเป็นต้นเพชรเนาะ นมมันจะเป็นร่องๆด้วยนี่ นั่นแหละความไม่สะดวกสมัยก่อนก็จอดไว้ถนน เดี๋ยวนี้เป็นทางคอนกรีตแหละนะ บารมีแม่รวยนะถนนคุณโยมแม่รวย แม่รวยแล้วก็ ก็จากไปแล้วแหละนะแต่ก็อาจ นี่มีลูกสาวที่ คิดถึงผู้มีพระคุณนะก็ได้พาญาติพี่น้อง นะก็ญาติพี่น้องของโยมแม่รวยนี่แหละรวมกัน ช่วยกันทำเทถนน เข้าวัดเรานะ แล้วก็เจ้าบ้านเราด้วยช่วยกันหลายคนโอ้เป็นที่น่าอัศจรรย์ใจ เราเทถนนเข้าวัดทีนี้เราก็เหมือนกับ เดินทางสะดวกขึ้น นะโยมเห็นไหมเนี่ยความสะดวก คนทั้งหลายก็ใช้ประโยชน์ ทีนี้ตอนเย็นตอนกลางคืนเห็นไหมโยมพากันเดินจงกรมพากันภาวนาอาตมาก็โอ้สาธุนะโยมแม่ขาวเดินเต็มทางนี่ มันเป็นภาพที่หาได้ยาก วัดเรานี่พูดตรงๆนะถ้าคนภาวนาเก่งๆนี่ อาตมาว่าโอ้สาธุเทวดามากที่สุดเลยที่นี่นะภาวนาเก่งนะ อาจจะสัมผัสได้เลยเอาเทวดามาก เหมือนว่าเราได้สวดมนต์เราได้แผ่เมตตา ถึงจะเป็น สิ่งที่มีความทุกข์เป็นวิญญาณที่มีความทุกข์รอบวัดเราก็ตามเขาจะได้ยินเสียงพวกเราสวดมนต์แผ่เมตตานี่ เขาจะได้บุญส่วนนั้นแหละนะโยม บุญที่เขาได้ส่วนเล็กๆน้อยๆจากพวกญาติโยมทั้งหลายที่แผ่เมตตาสวดมนต์อย่างนี้เนี่ย เมื่อจิตใจเขาเขาดีขึ้นเนี่ยเขาก็จะได้บุญตรงนั้นแหละให้เกิดความสุขเพราะวิญญาณอาศัยบุญนะ ไม่ได้อาศัย อย่างอื่นเลยนะอย่างที่เราสวดมนต์ไหว้พระ ทีนี้ เทวดาทั้งหลายที่เป็นสัมมาทิฏฐิที่อยู่ใกล้ก็ดีบริเวณไกลก็ดี เมื่อเห็นพวกเราทั้งหลายมาประพฤติปฏิบัติธรรมอย่างนี้เขาก็มาอนุโมทนาสาธุการด้วย เราทั้งหลายสวดมนต์อย่างอย่าง อย่างตอนกลางคืนตอนค่ำอย่างนี้นะตอนเช้าอย่างนี้จะดีที่สุดแหละก็จะชอบเงียบๆนะ อาจจะชอบความเงียบเนี่ยตอนกลางคืนที่โยมเดินจงกรมห้าทุ่มหกทุ่มตีหนึ่งตีสอง นั่นแหละเป็นเวลาที่ พวกเทวดาทั้งหลายนี่สาธุการโยม อาตมาเองก็อยู่ที่กุฏินี่แหละนะแต่จะเดินออกไปก็มีแต่อุบาสิกา อุบาสกก็ก็จะจะมีอยู่ตรงโรงฉัน การเดินจงกรมการทำความเพียร มันเป็นอิริยาบถที่ทำให้เราตื่นนะแต่ถ้าเราไปนั่งมันก็จะง่วงจักหน่อย อ่านี่คือการทำความเพียรทำความดีประพฤติปฏิบัติ อ่า อันนี้จึงบอกว่าไม่ได้เฉพาะพวกญาติโยมทั้งหลายนะเราเทวดาทั้งหลายที่วัดที่อาศัยอยู่บริเวณใกล้เนี่ยเขาก็อนุโมทนาด้วย ฉะนั้นความสุขย่อมเกิดจากความดีทั้งมนุษย์และเทวดานะ เมื่อเราตายจากโลกนี้ไปแล้วนี่สมมุติว่าชีวิตของเราที่จะต้องจากโลกนี้ไป นะ มันก็ยังพอมี เหมือนกับที่เราได้ฝึกอบรมจิตใจของเรานะ ใครจะฝึกมากฝึกน้อย ใครจะละได้มากใครจะละได้น้อยตัวสำคัญด้วยนะอันนี้อาตมาก็ว่าอยู่ที่เราประพฤติปฏิบัตินะ มีก็ให้รู้ว่ามีแต่ว่ามีคนคนมีแบบมีปัญญาเขาก็รู้ว่าหนึ่งก็ต้องทิ้งมันไป เออจับก็เพื่อจะปล่อยนั่นแหละมีก็เพื่อจะจากนะโยมก็คิดอย่างนี้ด้วยนะ ใจเราจะได้อยู่ตรงกลางๆใจเราก็จะได้ไม่ยึดมั่นถือมั่นจนเกินไป อ่าแต่ถ้าผูกพันกับมันมากๆยึดมั่นกับมันมากๆก็จะเป็นทุกข์นะเมื่อเราได้พลัดพรากจากสิ่งเหล่านั้นไป อ่าถ้าถ้าเราคิดไม่เป็นก็จะเป็นทุกข์ ฉะนั้นวันปีนี้เราก็ได้มีถนนหนทางนะก็มีวิหารพระ เออ แม่รวยนี่แกก็คนมีบุญนะเพราะว่าแกมี ความดีที่ได้ สั่งสมเอาไว้แต่จิตใจเราก็ธรรมดาความผูกพันความห่วงอะไรนะก็ย่อมเป็นไปได้นะฉะนั้นเวลาภาวนาเนี่ยอาตมาจึงบอกว่าใจนี่เป็นสิ่งที่สำคัญนะเราทำความดีเราก็นึกถึงความดีที่เราทำมาแหละนะอันไหนที่มันพอจะทิ้งพอจะปล่อยพอจะวางเมื่อเราละโลกนี้ไป ก็หัดปล่อยหัดวางไว้ตั้งแต่ที่มีชีวิตอยู่นี่แหละ ใจเราจะได้เบาๆนะจะได้ไม่ทุกข์ไม่หนัก อันนี้ก็เป็นการฝึกเอาไว้ เหมือนกับญาติโยมตั้งอกตั้งใจมาจำศีลมาประพฤติปฏิบัติธรรม นะก็ไม่ใช่ของง่ายอาตมาอาตมาว่ามันไม่ใช่ง่ายเลยที่มีความตั้งใจที่จะมารักษารักษาศีลอุโบสถนี่ ไม่ใช่ง่ายๆนะหนึ่ง อุปสรรคทั้งหลายย่อมเกิดย่อมมีนะความเจ็บไข้ความป่วยอะไรนี่เรามี บางคนมาสุขภาพไม่ดีก็ยังมีศรัทธามา อาตมาก็ว่าโอ้สาธุด้วย มานั่งสมาธิมาไหว้พระสวดมนต์ร่วมกันถึงแม้ร่างกายเราจะไม่ สมบูรณ์ไม่สะดวกนะมีความเจ็บไข้ได้ป่วย บางคนก็หน้ามืดบางคนก็ เป็นลมบางคนก็ ปวดแข้งปวดขานะไม่ไหวนะแต่ก็มีศรัทธาประพฤติปฏิบัติธรรม ตัวใจตัวโยมของต่างหากตัวนี้ตัวที่จะได้ประโยชน์สูงสุดจริงๆนะตัวใจนั่นแหละตัวที่จิตใจของเรา ส่วนร่างกาย เเขาเขาก็เป็นไปตามธรรมชาติของเขาแหละนะเขาป่วยอาตมาเหมือนกันเดี๋ยวนี้ลุกขึ้นเร็วๆก็ไม่ไหวเหมือนกันก็เวียนหัวเวียนหน้าเหมือนกันนะเซเหมือนกันเลยเออไม่เหมือนสมัยก่อน เออก็จะได้อาศัยดูมันตรงนี้คือกันโยม นะ ก็จะไม่ใช่ว่าไปไม่พอใจมันเด้ นะสังเกตความทุกข์สังเกตที่ความจริงดีกว่าโยมอย่าไปปฏิเสธมัน นะ พอเห็นตรงนี้แหละจึงเห็นความจริง ถ้าเราปฏิเสธไม่อยากให้มันเกิดไม่อยากให้มันเป็นอันนั้นควรปฏิเสธทุกข์ไม่เกิดปัญญาหรอกนะจะเอาแต่ความพอใจของในกองอย่างเดียวจะไม่เกิดปัญญา แต่ถ้าอาศัยเห็นความจริงอยู่นี้เออเห็นไหมล่ะนี่พระพุทธเจ้าครูบาอาจารย์ท่านก็บอกว่าให้พิจารณาอยู่ตรงทุกข์นี่แหละ นะทุกข์ นะถ้าใจเรารู้จักมันแล้วนี่มันจะไม่ไปเป็นเจ้าของมันหรอกนะใช้กันของชั่วคราวเท่านั้นแหละนะคิดอยู่อย่างนี้แหละนี่คิดง่ายๆแต่ว่าใจมันก็ทำยากนะมันก็ทำได้ยาก แต่ว่าหลักธรรมะมันอยู่ตรงนี้เนี่ยไม่ได้อยู่ไกลหรอกโยมอยู่อุปทานนี่แหละขันธ์ทั้งห้าเนี่ยความยึดมั่นถือมั่นเรียกว่าอุปทานใครมีอุปทานมากก็ทุกข์มาก ใครมีอุปทานน้อยก็ทุกข์น้อยใครไม่มีอุปทานก็พ้นจากทุกข์นี่คือหลักของธรรมะ อุปทานแปลว่าความยึดมั่นถือมั่นฉะนั้นวันนี้ญาติโยมได้มาเข้าวัดประพฤติปฏิบัติธรรมนะช่วงนี้ก็จะมีครูบาท่านทำอย่างนี้แหละนะก็จะดูกันได้ทั่วไหนทั่วหนึ่งนะอาตมาก็เห็นเป็นประโยชน์ ต่อจากนี้ไปก็จะได้รับพรนะ แล้วก็เดี๋ยวจะฟังจากคุณอดอมมานี่ แต่สำเร็จจริงๆเกิดคือใจโยมนั่นแหละ คิดให้ญาติพี่น้องที่ล่วงลับไป เขาก็จะได้อนุโมทนากับเรา ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนรโสยถามณิโชติระโสยถา สัพพะโรโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีติคายุโกภวา อาภิวาทนาสิริจนิจังวุธาปจายโน จตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขัง ภาลังอายุโทปรโทติโร สุขัสสะทาตาเมธาวีสุขังโสอธิคัจจติ อายุทัตถวาพลังวันนังสุขันจะปฏิภาณโต เอกายุยัสสวาโหติยัตถายัตุปปัจจติติภวันตุสัพพมังคลัง สัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเต ภาวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเต ภาวตุสัพพมังคลัง สัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเต